EATER THE JOURNEY บุกภูเขาทอง ชิมขาหมูแซ่โล้วที่ใส่ใจทุกรายละเอียดแม้แต่กระเทียมก็ยังปอกให้
ผมเลือกใช้วัตถุดิบออร์แกนิก ถ้าวัตถุดิบมันออกมาดี ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมันเยอะ
กระเทียมมาต้องได้ข้อมูลมาว่าปอกให้ลูกค้าด้วยเหรอ
มาจิคลีน คลีนง่าย คลีนได้ทุกคน วันแม่บอกรักแม่ด้วยดอกบัวคู่ รังนกไทย ยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ EATER THE JOURNEY ร้านแรกของเราในวันนี้นะฮะสองพาคุณผู้ชมนะมาอยู่ที่ซอยบรมบรรพตนะครับผมซึ่งรู้จักกันในชื่อซอยโรงไม้อยู่ใกล้ๆวัดภูเขาทองนี่เองครับวันนี้ฮะจะพาคุณผู้ชมครับมากินขาหมู ไปกันเลยฮะกับร้านนี้ร้านขาหมูแซ่โลฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในร้านข้าวขาหมูแซ่โลเรียบร้อยแล้วนะฮะเจ้าของร้านรอต้อนรับอยู่แล้วครับคุณต้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สองสวัสดีครับ
อันดับแรกต้องบอกว่าเจ้าของร้านหล่อมากฮะคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณครับผม
<laughs> จะสองถามไปสิว่าร้านข้าวขาหมูแซ่โลเนี่ยเราเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ครับ ประมาณ 3 ปีแล้วครับ
ครับความเป็นมามันเป็นยังไงเล่าให้สองให้คุณผู้ชมฟังหน่อยฮะ
ผมทำร้านอาหารอยู่แล้วก่อนหน้านั้นนะช่วงโควิดเนี่ยหลาย ๆ ที่ก็โดนปิดไปนะครับด้วยความที่เราอยู่บ้านเราอยากหาอะไรทำแล้วก็ลองทำขาหมูซึ่งเป็นเมนูที่เขาทำทานกันอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ที่บ้านของภรรยาผมเนี่ยเขาก็พื้นเพเป็นคนจีนมาก่อนนะครับ แล้วเขาก็มีวิธีการทำอาหาร base ของคนจีนค่อนข้างเยอะ ก็เลยลองเปิดเป็นขายเป็น Delivery เป็นออนไลน์ก่อน ออเดอร์แรกที่เข้ามาเนี่ยคนแรกเนี่ยก็คือเพื่อน พอผ่าน 3 เดือนไปเนี่ยหลังจากนั้นมันจะเป็นออเดอร์ออร์แกนิกที่แท้จริงละขายได้อยู่ประมาณเกือบปีหนึ่งที่บ้านที่คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะไปต่อได้ช่วงนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บ้านภรรยาของผมเนี่ยมีโรงงานไม้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็คือที่นี่ที่ภูเขาทอง แล้วก็เป็นห้องว่างๆแล้วคิดว่าเฮ้ยลองเปิดดูสักคูหาหนึ่งก่อน
ครับ
ขั้นเริ่มต้นคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไปได้หรือเปล่า ก็จากเสียงตอบรับที่เราขายออนไลน์เนี่ยคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะต้องลองเปิดหน้าร้านดู
ส่วนจะบอกคุณผู้ชมว่าคุณต้องเนี่ยนะครับผมนะเรียกว่ามีตำแหน่งเป็น General Manager อยู่ร้านอาหารชื่อดังคุณต้องได้นำประสบการณ์หรือว่าความรู้ในการบริหารเรียกว่ามาประยุกต์ใช้กับร้านเรายังไงบ้างครับ
มันเหมือนเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่สอนพื้นฐานของผมก่อนที่เราจะมาเปิดอะไรของเราเองเนี่ยทำให้ผมได้เห็นจุดอ่อน ในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะเอามาเปิดใช้ของเราเองในร้านเล็กๆเนี่ยจะทำยังไงให้จุดอ่อนตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีในร้านเล็ก ๆ ที่เราทำขึ้นมา การเปิดธุรกิจส่วนตัวนะครับสิ่งที่หลาย ๆ ท่านลืมไป ทุกคนทำงานต้องมีเงินเดือน
ครับ
กำไรคือส่วนกำไรถูกต้องไหมครับ
ครับ
แต่ เราไม่สามารถทำงานฟรีที่จะไปเอาเงินอยู่ในเก๊ะได้
ครับ
นะครับอันนั้นคือเป็นการทำธุรกิจที่ผิด
โอ้โหน่าคิดมากๆอ่ะคุณผู้ชมกันมาถึงเรื่องอาหารกันบ้างเล่าจุดเด่นของขาหมูร้านเราให้เราฟังหน่อยครับ
ครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นเคยในลักษณะขาหมูที่ขาหมูรสชาติหวาน
ครับ
หรือเป็นขาหมูรสชาติเค็มนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผม ผมไม่ชอบทั้งคู่
เหรอ
หวานไปสำหรับผมมันก็เลี่ยนเค็มไปสำหรับก็มองว่ามัน aggressive เกินไปนิดนึง
ครับ
จุดเด่นของที่ร้านของผมเองเนี่ยผมเลือกใช้อะไรที่มันเป็นวัตถุดิบที่ออร์แกนิกถ้าวัตถุดิบมันออกมาดีไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมันเยอะถ้าเรายิ่งเติมแต่งมันเข้าไปเนี่ยมันจะยิ่งไปทำลายรสชาติของวัตถุดิบชนิดนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวขาหมูเองนะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องเคียงที่อยู่บนโต๊ะ
ครับ ครับ
พริกกระเทียมทุกอย่าง
ต้องได้ข้อมูลมาว่ากระเทียมเนี่ยปอกให้ลูกค้าด้วยเหรอ
พี่สองเวลาไปทานขาหมูเนี่ยรู้สึกขี้เกียจแกะกระเทียม
โอ้โหแน่นอน
ใช่ตัวผมมองว่า
ต้อง
detail บนโต๊ะอาหารหรือความใส่ใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นจุดที่ดึงดูดลูกค้าเหมือนกันนะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเหมือนกัน
โอ้ยดีมากเลยคุณต้องมันเป็นเล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่มากจริงๆนะคุณต้องครับนอกจากกระเทียมที่เราใส่ใจลูกค้าแล้ว
ครับ
detail เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเรามีอะไรอีกบ้างครับ
นอกจากกระเทียมก็เป็นพริกครับก็สำหรับพริกที่ร้านของผมก็เด็ดเหมือนกันเด็ดก้านออกคือพริกกับกระเทียมเนี่ยเปลือกถ้าเกิดว่าเราล้างไม่ดีมันมีเชื้อราของมันอยู่
อืม ครับ
มันก็มีเหตุผลของผมเหมือนกันว่าทำไมผมถึงต้องปลอกเปลือกเช่นเดียวกันกับพริกสำหรับตัวก้านของเขาเนี่ยตรงหัวก้านของเขาหัวขั้วของเขาเนี่ยถ้าเกิดเราล้างไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวเชื้อราที่แอบแฝงอยู่ตัวพริกน้ำส้มเนี่ยเราใช้วิธีการปั่นแต่ว่าปั่นไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นคนที่ชอบทานพริกน้ำส้มมันต้องได้เคี้ยวนิดนึง
ครับครับ เมื่อสักครู่นี้ส่งมาถึงที่ร้าน
ครับ
ส่องไปชะโงกดูหม้อไข่อะเฮ้ยมันไม่เห็นเหมือนไข่เหมือนไข่พะโล้ทำไมถึง จุดเด่นของไข่ที่นี่มันเป็นยังไงครับ
ผมชอบทานไข่ยางมะตูม
ครับ
นะครับแล้วก็ผมชอบทานไข่เป็ดเพราะไข่เป็ดเนี่ยมันมีความมันมากกว่าไข่ไก่
คุณต้องครับสอบถามถึงความภูมิใจเลยสิตั้งแต่เราเริ่มต้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ มันคือความภูมิใจในลักษณะที่เป็นเมนูของครอบครัวเรารู้สึกว่าเราอยากนำเสนอเมนูของครอบครัวของเรา
ครับ
ออกไปเพื่อให้หลายๆท่านเนี่ยได้ทานแล้วเขารู้สึกว่าเมนูของครอบครัวของบ้านเนี้ยเฮ้ยใช้ได้นะมันเหมือนการฮีลใจผมแล้วนะครับสำหรับคนทำอาหารทุกคนผมเชื่อว่าเป็นหมด
ฝากร้านกันหน่อยดีกว่าครับคุณต้องครับผมร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงมีวันหยุดไหมครับ
ครับ วันหยุดจริงๆจะเป็น ทุกๆอาทิตย์ที่2และ4ของเดือนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยเราเปิดตั้งแต่ 8:30 น
ครับ
นะครับแล้วก็จะปิดร้านตอน 5 โมงเย็นเช่นเดียวกันกับหน้าร้าน 8:30 นถึง 5 โมงเย็นแฟนเพจสำหรับตัวใน Facebook ก็จะเป็นตัวขาหมูแซ่โล้เลยครับผมสามารถ
ครับ
search ขาหมูแซ่โล้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัว IG ก็สามารถ search เป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นขาหมูแซ่โล้ได้เลยสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับก็จะเป็น 092-268-5584 นะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ LINE แอดของเราก็มีเหมือนกันนะครับสามารถ add มาได้เลยที่แอดขาหมูนะครับ at sign แล้วก็ขาหมูได้เลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับใน LINE
โทรมาสั่งกันได้เลยนะครับ
ครับ
และสำหรับวันนี้นะครับทางรายการ Eater the Journey ฮะก็มี gift set จาก Magic Clean ครัวขวดเขียวครับมามอบให้กับร้านขาหมูแซ่โลด้วยนะครับโดย Magic Clean ครัวขวดเขียวจะลดแรงขัดช่วยขจัดคราบมันได้สบายเหมาะสำหรับทำความสะอาดห้องครัวคลีนง่ายคลีนได้กว่า 10 จุดไม่ว่าจะเป็นคราบมันหรือคราบหนักบนเตาแก๊ส อ่างล้างจาน เคาน์เตอร์ครัว ผนังห้องครัว หรือแม้แต่เครื่องดูดอากาศ และพื้นผิวต่างๆในห้องครัว ที่สำคัญไม่ต้องใช้แรงขัดเยอะ ขจัดคราบมันได้ง่ายๆ แค่ฉีดแล้วเช็ด และมาพร้อมกับหัวฉีดพิเศษที่ปรับได้ถึง 3 ระดับ ปรับใช้งานให้เข้ากับพื้นที่และคราบต่างๆได้สะดวกสุดๆ อย่าลืมนะครับ ลดแรงขัดช่วยขจัดคราบไขมันต้องมาจิคลีนครัวขวดเขียวเท่านั้นครับ มอบให้กับคุณต้องเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เรียกได้ว่าร้านขาหมูแซ่โล้เนี่ยใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างที่จะให้ลูกค้าได้ทานครับ แม้กระทั่งกระเทียมเนี่ยยังปอกให้ ว่าแต่รสชาติจะเด็ดแค่ไหน ถึงเป็นขวัญใจชาวต่างชาติได้ งานนี้คุณสองรับหน้าที่พิสูจน์เองครับ
สองขอเริ่มเมนูแรกกันก่อนละกันครับนี่คือบะหมี่ขาหมูนะเนื้อหนังไข่ยางมะตูมนะครับที่ร้านนี้นะครับก็จะเป็นเส้นแบบบะหมี่เปาะนะฮะคนต่างชาตินะครับชอบทานมากนะครับเมนูนี้ครับบะหมี่ขาหมูเนื้อหนังฮะดูสิ enjoy ครับ เขาจัดพร้อมกับเนื้อหนังแบบนี้ เมนูนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมบอกว่าอย่าปล่อยให้พี่ยุโรปนะฮะหรือว่าเอเชียเกาหลีจีนฮะกินไปหมดนะชาวไทยอย่างเรานะฮะมาถึงต้องสั่งเลยครับบะหมี่ขาหมูเนื้อหนังไข่ยางมะตูมครับ ก่อนที่จะไปข้าวขาหมูเนื้อหนังคากิครับที่คุณพลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนั่นคือซุปมะระ โอ้โห คุณผู้ชมอร่อยมาก สองอยากโชว์ไข่ยางมะตูมของเขานะครับซึ่งปกติแล้วจะเห็นไข่แบบนี้ในข้าวหมูแดงหมูกรอบทั่วไปแล้วก็ตักพร้อมข้าวกับขาหมูเนื้อนุ่มๆนะฮะ ข้าวร้อนๆครับหนังนุ่มๆครับ คุณผู้ชมครับตัวเนื้อขาหมูนุ่มมากครับผมไม่แข็งผมก็ทานจนเพลินเลยนี่คือเครื่องเคียงที่เราคุยกันนะฮะกับคุณต้องตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับกระเทียมที่ปอกมาให้แล้วก็พริกน้ำส้มนะฮะโอ้ยใครที่เพิ่งเปิดมาดูนะกระเทียมเนี่ยนะฮะผมต้องบอกเลยนะครับว่าเขาปอกมาให้เลยนะทางร้านเนี่ยนะต้องไม่ได้ปอกเองนะ แล้วคือใครที่มาทานที่ร้านเนี่ยเขาใส่ถ้วยให้เลยนี่คือความทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับที่คุณต้องเล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้ครับ ร้านข้าวขาหมูเนี่ยวัดกันเลยที่พริกน้ำส้ม แล้วก็อย่างนี้ฮะ คือรสชาติของกระเทียมนะฮะแล้วก็ความเปรี้ยวของพริกน้ำส้มเนี่ยมีการตัดเลี่ยนเลยทำให้เราเนี่ยได้ enjoy กับข้าวขาหมูหรือว่าเมนูขาหมูนะครับหลากหลายแบบนี้ได้เรื่อยๆนั่นเองครับ มาที่คาจักดีกว่า หาทานยากนะคาจักไม่ได้มีทุกร้านนะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคาจักนี่มันคือส่วนไหนของหมูมันคือส่วนข้อเท้าของหมูฮะคุณผู้ชมซึ่งทางร้านนี่ครับจะใช้เฉพาะขาหลังเท่านั้นนะฮะโอ้หาทานยากครับคุณผู้ชมดูสิ ดูความเอ็นข้อเท้าฮะ อย่างที่คุณต้องบอกจริงๆนะครับไม่ได้หวานไปทางหนึ่งไม่ได้เค็มไปทางหนึ่งทุกอย่างมันอยู่ตรงกลางแล้วมันแบบลงตัวมากจริงฮะเอามาคุณผู้ชมต่อไปคากิเป็นเมนูโปรดของใครหลายคนนะครับความสนุกของการทานคากิคือเราได้ดูดชิ้นส่วนนะฮะของตัวของเขาแบบนี้นะฮะแล้วก็ขออนุญาตตัดเลี่ยนด้วยพริกตัวนี้ฮะคุณผู้ชมแบบนี้ฮะ ดีอันนี้ดีเลยอีกหนึ่งเมนูนะครับที่คุณบอกว่าที่นี่แล้วทีเด็ดเลยเรื่องไส้ตัวนี้นะฮะลองด้วยตาเปล่านี่คือเขาแบบแล่มาแบบบางๆเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ ไส้นุ่มมากฮะ ไส้เนี่ยมันทานคู่กับพริกมันเข้ากันมากเลยโอ้โหคุณผู้ชมครับอร่อยทุกเมนูจริงๆครับที่ร้านขาหมูแซ่โล้แห่งนี้นะฮะใครที่อยากมานะครับเดี๋ยวทางรายการจะปักหมุดไว้ให้นะครับที่ Facebook Fanpage ของ EATER The Journey ห้ามพลาดครับทุกเมนูมากันให้ได้ครับ
หากใครจะมากินข้าวขาหมูแซ่โล้ไม่ยากเลยครับ มาทางถนนจักรพรรดิพงศ์เลี้ยวเข้าซอยบรมบรรพตประมาณ 150 เมตร ร้านจะอยู่ทางขวามือ สามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ